โอเคนะครับ โอเคเนาะวันนี้เราก็สอนวิชาการปรับพื้นนะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้เดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดลง Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะอ่าอ่านะครับ นี่ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ก็คืออาจารย์นะครับ ประจำวิชานะครับ สอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ จนถึง สิบสี่โมงนะครับ บ่ายสองครึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนเราเข้ามา อ๋อ ก็ลืมกดอัตโนมัติให้สามเจ็ดอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวออเริ่มเลยแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะครับเอ่ออาจารย์นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ชัยภัทรนะครับ หรือว่าอาจารย์ตัวนะครับ สอนประจำอยู่ที่แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อาจารย์จะสอนสาขาเรานะครับ การจัดการในวิชาคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะครับ รายวิชานี้จะเป็นวิชาปรับพื้นนะครับ คะแนนของปรับพื้น อาจารย์จะมีหน่วยทดสอบให้เราทำทั้งหมด หก หน่วย ห้า หน่วยนะครับ มีแบบทดสอบให้เราทำทั้งหมด ห้า หน่วย เพราะว่าเรามีเรียนกับอาจารย์อยู่ ห้า ครั้งนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์อเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์อ แล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สามารถแอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แอดแล้วนะครับ ก็ทักมาหาอาจารย์หน่อยว่าเราเข้าเรียนนะครับ เดี๋ยวจะมีบางคนนะครับ นักศึกษาบางคนที่เข้าเรียนแล้วก็อาจารย์ไม่ได้เช็คชื่อนะครับ เพราะว่าในฟอร์มมันไม่เข้าในระบบให้นะครับ ใครไม่มั่นใจอะไรก็ทักเข้ามาหาอาจารย์นะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเนาะ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าชื่อเข้าหรือเปล่านะครับ เช็คชื่อเข้าหรือเปล่าให้เราทักไลน์มาหาอาจารย์ส่วนตัวนะครับ หรือว่าทัก Messenger นะครับ ที่ Facebook เข้ามาหาอาจารย์ด้วยก็ได้นะครับ อาจารย์ก็สะดวกคุยนะครับ ว่างคุยตลอดนะครับ ว่างคุยตลอดเลยนะครับกำหนดการเรียนนะครับ เราจะเรียนอยู่ทั้งหมด ห้า ครั้งเนาะ ครั้งนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับ ของวันที่ หนึ่ง สิงหานะครับ แล้วก็ครั้งที่สองจะเป็นวันที่แปดนะครับ ครั้งที่สาม สิบห้า นะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่ ยี่สิบสอง ครั้งที่ห้า ยี่สิบเก้า เราจะสอบกันในวันที่ห้านะครับ เราจะสอบกันในวันที่ห้า อ่ะ เอ่อ ครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งที่หนึ่ง อาจารย์จะให้เรา ดูนะครับ ในเบื้องต้นของ คำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศก่อนนะครับ แล้วครั้งที่สองนะครับ ในวันที่แปดนะครับ จะมีแบบทดสอบ ให้เราทำนะครับ เราก็ทำแบบทดสอบให้อาจารย์ แบบทดสอบทำทั้งหมด ห้า ครั้ง นะครับ แบบทดสอบทำทั้งหมด ห้า ครั้ง เนาะ มีแบบทดสอบให้ ห้า แบบทดสอบ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราเข้ากลุ่ม ก็คือเข้า Classroom นะครับ ใน Classroom จะมีแบบทดสอบให้เราทำเลย ทั้งหมด ห้า แบบทดสอบ อาจารย์จะโพสต์ทีเดียวเลย ห้า แบบทดสอบ เราสามารถทำให้อาจารย์ก่อนได้เลย นะครับ แล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน่วยการเรียนต่างๆ PowerPoint ต่างๆ อาจารย์ก็จะเอาเข้าเป็นสื่อการสอนให้กับเรา นะครับ ใน เอ่อ Classroom เหมือนกัน นะครับ อ่ะ ประเมินคะแนนนี้นะครับ ก็เหมือนทุกๆรายวิชานะครับ ก็จิตพิสัย สิบ คะแนน มาเรียน สิบ คะแนนนะครับ คะแนนกับงานบูรณาการนี้ของอจะเป็น ห้าสิบ คะแนน เพราะว่าของอาจารย์จะเป็นปรับพื้น นะครับ จะเป็นปรับพื้นฐาน เพราะฉะนั้น ให้เรานึกเลยว่าถ้าเกิดเราได้ หกสิบ คะแนนขึ้นไปในวิชาของอาจารย์เนี้ย เราผ่านแน่นอน นะครับ หกสิบ คะแนนขึ้นไปคือเราผ่านแน่นอน นะครับ ก็รวม หนึ่งร้อย คะแนนสอบก็ สามสิบ คะแนนนะครับ สอบก็ สามสิบ คะแนน นะ เดี๋ยวอขออนุญาตรับเพื่อนเรานิดนึงนะครับ เพื่อนเราสงสัยน่าจะเข้ามา สามเก้า นะครับ อ่ะ แล้วก็ ต่อมามันจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับ ก็คือพื้นฐานของคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศเพื่องานอาชีพ นะครับ อาจารย์จะสอน เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ที่ทำในด้านอาชีพทั้งหมดเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับเราก็ทำงานที่บริษัทห้างร้าน โรงงานปกติเลยนะครับ ก็จะมีระบบสารสนเทศเข้ามาเชื่อมโยง นะครับ อ่ะ นะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ให้เราเอ่อจำในส่วนที่อาจารย์บอกให้เราดีดีเลยนะครับ เพราะว่า ในสไลด์ทุกสไลด์นะครับ จะมีคำตอบอยู่ในนั้นนะครับ ในแบบทดสอบ นะครับ อืม อ่า คือหนึ่งเลยนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ คอมพิวเตอร์ นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเครื่องกล ที่มีความสามารถประมวลผลข้อมูลโดยใช้อัตโนมัตินะครับ ตามโปรแกรม ตามที่มนุษย์ได้ป้อนคำสั่งลงไปนะครับ อย่างเช่น อ่า นึกถึงใกล้ตัวเราเลยนะครับ ใกล้ตัวเราเลยคือ เราพิมพ์งาน อ่า พิมพ์งานส่งให้หัวหน้า แสดงว่าเราก็ป้อนข้อมูลลงไปเหมือนกันนะครับ ป้อนข้อมูลลงไปโดยอัตโนมัติเหมือนกัน แล้วก็แสดงผลประมวลผล ไอ้พวกนี้แหละคือสารสนเทศ นะครับ เราพิมพ์ข้อมูลปุ๊บส่งให้หัวหน้าเสร็จนะครับ ประมวลผล ประมวลเสร็จ ไอ้คำว่าประมวลผลนี้คือสารสนเทศ นะครับ ซึ่งแบ่งออกความหมายได้อยู่สองลักษณะ ก็คือทางกายภาพแล้วก็ทาง พจนานุกรม นะครับ จะแบ่งด้วยกันอยู่สองลักษณะนะครับ ก็คือตามลักษณะของกายภาพ แล้วก็ความหมายตามพจนานุกรม นะครับ ในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น นะครับ ลักษณะของกายภาพนะครับ เป็นเครื่องมือคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สามารถอ่านแล้วก็บันทึกข้อมูล แล้วก็สามารถใช้หน่วยความจำได้นะครับ เป็นชุดคำสั่งได้ นะครับ มีไว้สำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็เหมือนชุดคำสั่งหนึ่งชุดคำสั่ง เอาไว้ควบคุมสมองของคอมพิวเตอร์ เอาไว้ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมาก็คือความหมายตามพจนานุกรม นะครับ ก็หมายถึงเครื่อง คำนวณหรือผู้คำนวณนะครับ มีหน้าที่คำนวณหรือว่าเปรียบเทียบหรือประมวลผล ตามคำสั่งที่มนุษย์ จัดเตรียมไว้ ในรูปแบบของโปรแกรมหรือชุดคำสั่งต่างๆนะครับ อันนี้คือความหมายของพจนานุกรม เนาะ ประโยชน์ นะครับ ประโยชน์ใกล้ตัวเลยนะครับ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ใกล้ตัวเราเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอ อนุญาตนะครับ รับเพื่อนเราเข้าอีกสักนิดนึง อาจารย์ลืมจริงๆนะครับ ลืมให้รับอัตโนมัตินะครับ อาจารย์ลืมให้รับอัตโนมัติจริงๆเลย นะครับ อ่ะ มาต่อเลยนะครับ มาต่อเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเนาะ ประโยชน์นะครับของคอมพิวเตอร์มีมากมายหลายด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะด้านการศึกษา อ่า ด้านธุรกิจ ด้านธุรกรรมนะครับ ด้านการเงิน อ่า มีประโยชน์คอมพิวเตอร์เข้ามาแล้วนะครับ ด้าน วิศวกร ด้านความบันเทิงนะครับ ด้าน ในการใช้ชีวิตประจำวัน เนาะ ประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ในด้านของคอมพิวเตอร์ สามารถประมวลผล นะครับ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนหุ่นยนต์หนึ่งหุ่นนะครับ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนหุ่นยนต์หนึ่งหุ่นที่สามารถ ป้อนคำสั่งแล้วก็แสดงผลได้นะครับ ที่สามารถป้อนคำสั่งแล้วก็แสดงผลได้ นะครับ ประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ แบ่งด้วยกันอยู่ทั้งหมด ห้า ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง คือซูเปอร์นะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทที่ สอง คือเอ่อ mainframe หรอฟอร์มนะครับ ประเภทที่ สาม คือมินิคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ สี่ คือซอฟต์แวร์นะครับ ที่ ห้า คือไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ มีอยู่อยู่ทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ ใน ห้า ประเภทนี้นะครับ เราจะแบ่งออกด้วยกันแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีความรวดเร็วในการประมวลผลที่สูงที่สุด มีราคาแพง แล้วก็ถูกต้องแล้วก็แม่นยำในการคำนวณสูงนะครับ ไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี้ยจะเหมาะสำหรับพวกพยากรณ์อ่าในแบบการวิเคราะห์แบบเชิงซับซ้อนเลยนะครับ ในการพยากรณ์ในด้านหาหาค่าอืมหาค่าของวิทยาศาสตร์ พลังงานนิวเคลียร์แบบเนี้ยหรือว่าทางทางการด้านต่างๆที่ที่อยู่ดูใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นจุดใหญ่ๆ แบบนี้เราจะใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อมา mainframe นะครับ mainframe คอมพิวเตอร์ก็คือมีนะครับ มีสมรรถนะสูง คำนวณได้เร็วนะครับ มีผู้ใช้พร้อมกันได้หลายๆคนนะครับ มักเชื่อมโยงกับเครื่องปลายทางได้จำนวนมากนะครับ ปัจจุบันก็ใช้ในหน่วยงานต่างๆ ช่วยหน่วยงานที่ใหญ่ๆ เช่น ห้างหุ้นส่วนบริษัทแบบนี้นะครับ อาจารย์เชื่อเลยว่าในที่เราทำงานนี้น่าจะมีพวกเอ่อในการเชื่อมเชื่อมปลายทางได้มากมายเลยนะครับ มันเหมือนซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ที่มันเชื่อมจุดเชื่อมจุดนั่นแหละนะครับ มินิมินิคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีสมรรถนะปานกลางนะครับ สามารถเชื่อมกับเครื่องปลายทางได้หลายเครื่องนะครับ ลักษณะของการทำงานจะเป็นแบบนิยมใช้มากนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัท โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทที่นักศึกษาทำอยู่นะครับ ก็เราจะใช้แบบมินิคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับอ่าต่อมานะครับก็คือซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์นะครับคอมพิวเตอร์เนาะจะมีขนาดเล็กกว่ามินิคอมพิวเตอร์นะครับ จะประมวลผลได้ผลจำนวนหลายคนพร้อมกัน มีโปรแกรมต่างๆไว้ติดตั้งในเครื่องเลยนะครับสำหรับผู้ใช้นะครับ แล้วก็เข้าใจมาในรวมกันได้นะครับ สามารถก็มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงแล้วก็แบ่งการใช้งานได้ด้วยนะครับ ต่อมาไมโครนะครับไมโครคอมพิวเตอร์เนาะ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้แค่หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเราก็ใช้ได้แค่หนึ่งคน คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเราจะไม่สามารถใช้ได้ทีเดียวสักสิบคนยี่สิบคน มันจะรวมใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันจะพัง นะครับ แล้วก็นิยมใช้ใน ร้านค้านะครับ หรือว่าสำนักงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของการตั้งโต๊ะ ตั้งพื้นนะครับ วางตักนะครับ หรือว่าสมุดบันทึก แล้วก็ฝ่ามือ นะครับ ได้หมดเลย ตั้งพื้นตั้งโต๊ะมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ วางตักก็อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้เนาะ หรือว่า สมุดบันทึก หรือว่าฝ่ามือก็จะเป็นพวกแท็บเล็ตโทรศัพท์แบบนี้นะครับ เป็นต้นเลยนะจ๊ะ โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ก็เป็นเครื่องที่เราสามารถ พกพาได้ อ่านะครับ คนส่วนใหญ่เลยจะมีโน้ตบุ๊ก เพราะอะไรนะครับ มันสะดวกมาก โน้ตบุ๊กสะดวก แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ เอ่อ ทำงานนอกสถานที่ได้ด้วย work from home ก็ยังได้เลยนะครับ แบบอาจารย์แบบนี้เนาะ work from home ก็ได้นะครับ บางหลายบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก พนักงานบัญชีนะครับ พนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับ บางบริษัทเขาก็จะ work from home นะครับ ก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อการสื่อสาร นะครับ ขององค์กรนั้นๆนะครับ อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์แบบฝังตัว นะครับ แบบฝังตัวก็จะมีพวก อืม นาฬิกา นาฬิกาดิจิตอล นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต แบบนี้ เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์แบบฝังตัว ก็คือฝัง เอ ไอ ลงไปในโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android iOS นะครับ Android นะครับ นาฬิกาเนาะ มันก็จะฝังพวก เอ ไอ นะครับ ปัญญาประดิษฐ์เข้าไปในส่วนของการฝังตัวของคอมพิวเตอร์เข้าไปนั่นเองนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หลักของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็จะรู้ รู้กันส่วนมากๆเลยว่ามีอุปกรณ์หลักอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอ รับเพื่อนเราอีกสักหนึ่งคน นะครับ รับเพื่อนเราอีกสักหนึ่งคนเนาะ อุปกรณ์หลักนะครับ ในเครื่องของคอมพิวเตอร์ นะครับ เราก็จะส่วนมากเลยก็จะรู้ ก็จะมีเคสนะครับ เคส ซี พี ยู นะครับ จอภาพ แป้นพิมพ์ เมาส์ คีย์บอร์ด
แรม
รีโมท เอ่อลำโพงแบบนี้
แรม
เป็นต้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เคสนะครับ เคสคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็น ซี พี ยู มันก็คือคำเรียกผิดนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนประมวลผล แล้วก็แสดงผลออกมานั่นเองนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า จอภาพนะครับ เป็นจอภาพนั่นเองนะครับ อ่าคีย์บอร์ดนะครับเป็นจะเป็นคีย์บอร์ดเนาะ เมาส์นะครับก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับ ส่วนมากก็จะมีไฟนะครับ เป็นเมาส์แบบเอ่อ gaming นะครับ นักเล่นเกมเป็นนักของเมาส์ธรรมดานะครับ เมาส์ไร้สายไร้สายแบบนี้ก็มี นะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์หลักของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ มันพื้นฐานของเราก็จะมีพวก power supply นะครับ คีย์บอร์ด เมาส์ เราเตอร์นะครับ ไปแบบนี้
เมนบอร์ด
เมมบอร์ดจ้านะครับ เป็นต้นนะครับ ประมาณแบบนี้เนาะ อ่า การประมวลการทำงานนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ สาม หน่วย นะครับ ก็คือ รับข้อมูลประมวลผลแล้วก็แสดงผลลัพธ์นั่นเองนะครับ จะทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ สาม หน่วยเนาะ อ่ะ นะครับ อันนี้ก็คือการแยกออกมาของการรับข้อมูล นะครับ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆรีบไป นะครับ นะครับ นั่นก็คือการรับข้อมูลก็คือการที่รับข้อมูลแล้วก็แสดงผลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ด เมาส์นะครับ ก็รับข้อมูลจากที่เราพิมพ์ รับข้อมูลจากที่เราคลิกไปประมวลผล ประมวลเสร็จ แล้วก็มาเอาไว้ในความจำ แล้วก็แสดงผล นะครับ เรามาดูในหน่วยความจำ หน่วยความจำของเราจะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือความจำหลักแล้วก็ความจำสำรอง นะครับ มีความจำหลักกับความจำสำรองนะครับ เราก็น่าจะ เคล้าเคล้าหูกันบ้างนะครับ คุ้นคุ้นหูกันบ้างนะครับ อ่ะ โครงสร้างหลักของคอมพิวเตอร์นะครับ จะแบ่งด้วยกันอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วน นะครับ ก็คือการประมวลผลข้อมูล การเก็บข้อมูล นะครับ การเคลื่อนย้ายข้อมูล แล้วก็ควบคุมข้อมูลนะครับ การควบคุมเนาะ อ่ะ ก็ เบื้องต้นเลยนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าในครั้งต่อไปเราจะทำอะไรบ้าง นะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ อาจารย์จะ ให้เราเข้า กลุ่ม นะครับ ก็คือกลุ่มของ Classroom นะครับ ให้เราเข้า Classroom แล้วก็จะมีรหัส Classroom ให้นะครับ ให้เราเข้าปกติ นะครับ เข้าเสร็จนะครับ ในนั้น นะครับ อาจารย์จะ สร้างแบบทดสอบให้เราอยู่ทั้งหมด ห้า แบบทดสอบ เราสามารถทำแบบทดสอบได้ทั้ง ห้า ครั้งเลยนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะทำตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าแบบทดสอบนี้เราจะสามารถทำได้แค่ครั้งเดียว นะครับ แบบทดสอบของเราจะสามารถทำได้แค่ครั้งเดียว นะครับ แล้ว ครั้งต่อไปนะครับ อาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับ สารสนเทศเพื่องานอาชีพ ก็คือในส่วนของ Word Excel PowerPoint นะครับ ที่เราต้องรู้หลักๆเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่า จำเป็นมากเลยนะครับ จะต้องรู้เอาไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคีย์ลัดมีอะไรบ้างนะครับ คีย์ลัดมีกี่ร้อยคีย์ อ่า เห็นไหม โดยที่ไม่ต้องมากดปุ่มนะครับ เราก็สามารถกดคีย์ลัดได้เลยนะครับ เราก็สามารถกดคีย์ลัดให้เราได้ได้เลย นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะครับ